อยากจะแชร์ให้ฟังว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาใช่ไหมก็เป็นช่วงที่ต้องเลี้ยงลูกคนที่สองแบบหนักมาก เพราะว่าพี่เลี้ยงที่เป็นพี่พยาบาลเนี่ยเขาก็ลากลับบ้านใช่ไหมครับเราก็เลยต้องช่วยคุณจุ๋ย ช่วยเลี้ยงน้องเจเพลด้วยน้องพีเจด้วยนะครับสองคนซึ่งแบบโอ้โหใครที่มีลูกนะก็จะรู้เลยว่าโอ้การเลี้ยงลูกนี่มันแบบมันหนึ่งมันมันเหนื่อยสองมันพักผ่อนไม่เป็นเวลา แล้วการพักผ่อนไม่เป็นเวลาเนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เราแบบอ้วนง่าย คือการนอนไม่อิ่มนอนไม่เป็นเวลาเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบหิวหิวแล้วก็กินจุกกินจิกในตอนนั้นก็เลยแบบมีตัวช่วยที่ทำให้เราแบบโอเค ไม่ต้องกินจุกกินจิก ถึงแม้ว่าเราจะตื่นขึ้นมา ช่วยคุณจุ๋ยป้อนนมลูกบ่อยๆทุกๆสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็มีตัวช่วยในการที่แบบจะช่วยให้เราแบบคุมหิว แล้วก็ทำ ไอ เอฟ ได้ตลอดรอดฝั่ง สิบหก ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะ แต่ก็เน้นคุมอาหารเอานะครับ คือบางวันถ้าไม่ได้กินเนี่ยมันจะแบบ มันจะพอได้เริ่มกินจุกกินจิกปุ๊บมันจะพังไปเลยอ่ะวันนั้นอ่ะแต่ว่าถ้ามีตัวช่วยอย่าง LF ตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะช่วยทำให้เราแบบลดการกินจุกกินจิก แล้วก็เวลาทานเนี่ยเราก็ทานไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เราอิ่มได้นานขึ้นนะครับ อันนี้ก็เลยค้นพบว่าสำหรับใครนะครับที่เป็นคุณพ่อมือใหม่ที่กำลังช่วยคุณแม่แบบเลี้ยงลูกอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีเวลาออกกำลังกาย ให้ใช้ LF ของเราเนี่ยนะครับเป็นตัวช่วยในการดูแลตัวเองไปนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ใช้ชีวิตได้ปกตินะฮะไปกินไปเที่ยวก็สามารถทานได้เหมือนกันนะครับ การทานของพุฒก็คือเช้าตื่นมาก็คือ หนึ่ง เม็ดก็คือกินก่อนเลยนะครับ บางวัน คือมันไม่ได้ออกกำลังกายไงคือนี่เป็นคนติดออกกำลังกายมาก พอไม่ได้ออกกำลังกายปุ๊บเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยร่างกายไม่ได้ไม่ได้เผาผลาญน่ะแล้วรู้สึกว่าวันนั้น เริ่มจะกินเยอะเกินไปอะไรเงี้ยก็จะกินเช้าเม็ดหนึ่งแล้วตอนเย็นเราก็ plan ว่าโอเค วันนี้น่าจะน่าจะแบบ ตอนเย็นน่าจะกินหนักแน่เลยแต่ไม่อยากกินเยอะบ่ายก็จะกินอีกเม็ดหนึ่งนะครับเพื่อที่ตอนเย็นเนี่ยเราก็จะได้กินแค่พอดีไม่กินจนแบบ overeating มากจนเกินไปเพราะว่าถ้ากิน overeating มากจนเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราอ้วนด้วยเออ